สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษของชาวมังกรค่ะ ในช่วง 6 เดือนแรกของปี 65 นะคะ ช่วงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาและก็มิถุนาค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันค่ะ มาพบกับคำพยากรณ์ 6 เดือนแรก ช่วงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาและก็มิถุนาค่ะ ของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เดือนมกราคมกันเลยค่ะ ชาวมังกรคะเริ่มต้นที่เดือนมกราเป็นเดือนที่มีวาสนา มีโชคมีลาภความเข้มแข็งต่อเจ้าชะตาเป็นแบบยาวๆไปเลยนะคะ จนไปถึงปี 66 นั่นเลยล่ะค่ะ ชาวมังกรสามารถที่จะยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองได้แล้วนะคะ ยิ่งช่วงไหนของปีดาวท่านส่งเสริมผลดีนะคะ จะยิ่งร่ำริ่งรวยละค่ะทำอะไรก็มีความสำเร็จค่ะ แต่ช่วงไหนที่ดาวท่านตกเสียนะคะ ชาวมังกรก็จะสามารถผ่าวิกฤตและสามารถที่จะผ่าพ้นไปได้ด้วยตัวของตัวเองด้วยนะคะ ด้วยความสามารถของตัวเองไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยค่ะสำหรับชาวมังกรจริงๆแล้วมกราคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆอยู่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ จะหยิบจะจับอะไรก็เกิดผลเกิดรายรับรายได้อยู่นะคะ จะมีโชคเข้ามาจากหลากหลายช่องทางด้วยค่ะ โดยเฉพาะใครที่กำลังหวังผลทางการเงินจากช่องทางไหนช่องทางหนึ่งอยู่ก็ตามนะคะ จะมีโอกาสได้รับมากๆเลยในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ โอกาสโชคลาภดีๆที่จะเข้ามาสู่ชาวมังกรดีอยู่นะคะ แต่ก็บอกว่าไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกค่ะ ไม่ได้ตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเจรจาต่อรองใดๆก็ตามในช่วงครึ่งเดือนแรก จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีค่ะ พอข้ามเข้ามาครึ่งเดือนหลังนะคะ ผ่านพ้นไปแล้วสภาวะรอบๆตัวจะเริ่มที่จะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะทำการอะไรก็ตามนะคะ หรือดำเนินการอะไรก็แล้วแต่จะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ แล้วก็อึดอัดในใจในช่วงนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองรายรับรายได้ผลประโยชน์นะคะ ลองเอาไปสังเกตดูค่ะ ดังนั้นการเจรจาต่อรองอะไรก็ตามค่ะ ถ้าเป็นไปได้พยายามจบให้ได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ถ้าข้ามผ่านมาช่วงครึ่งเดือนหลังชาวมังกรจะเสียเปรียบหรือค่อนข้างที่จะตกเป็นรองเขาอยู่เยอะพอสมควรอยู่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านของความรักเองนะคะ ก็เช่นกันค่ะ มกราคมกุมภามีนานี้นะคะ ควรประคับประคองกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ โดยเฉพาะมกราเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ขอให้อรุ่มอร่วยกันนะคะ อะไรที่พอจะมองข้ามกันได้ก็ให้มองข้ามกันไปให้ได้ ให้อภัยกันนะคะ อย่าหยิบยกเอามาเป็นประเด็นค่ะ อีกเรื่องนะคะ ก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ให้ดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ การคิดเยอะๆ มีเรื่องคิดมาก คิดเยอะแยะไปหมดค่ะ บางท่านก็กำลังชั่งใจอยู่ว่ายอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่างออกไปหรือเปล่าเพราะว่า ใจมันก็เสียดายอยู่นะคะ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ละค่ะ มาต่อที่กุมภาพันธ์ค่ะ พอขยับเข้ากุมภาพันธ์นะคะ การงานยังคงเยอะอยู่ค่ะ ยังต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้มากอยู่นะคะ ทุ่มเทให้กับภาระหน้าที่หรืออะไรก็ตามที่ชาวมังกรดูแลรับผิดชอบอยู่นั่นแหละค่ะ ที่ยังคงเหนื่อยอยู่ จริงๆก็เหนื่อยมาตั้งแต่มกราคมแล้วล่ะค่ะชาวมังกร โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังของมกราคมมานี่ค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควรอยู่ค่ะ แต่ว่ากุมภาพันธ์จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ชีวิตจะมีความสำเร็จจะหยิบจะจับอะไรคาดหวังอะไรทุ่มเทอะไรลงไป จะประสบผลสำเร็จอยู่นะคะ ดีขึ้นมากเลยในเดือนนี้นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือดีค่ะ โดยเฉพาะการเจรจาการต่อรองการค้าขาย หรือแม้แต่งานเอกสารอะไรต่างๆก็ตามนะคะก็เป็นไปด้วยดีและมีความสำเร็จอยู่นะคะ ภาระหน้าที่การงานก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการวิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่ก็ตามค่ะ แต่ก็สามารถควบคุมได้เป็นอย่างดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การเงินเองก็ดูเหมือนจะคล่องตัวมากขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ คล้ายๆกับว่ามีเงินบางช่องทางที่คุณหาเข้ามาได้พอดีเลยล่ะค่ะ ไหลเข้ามาได้ทันท่วงทีนะคะ สบายใจขึ้นนะคะ การจับจ่ายใช้สอยก็ดีขึ้นค่ะ มาดูด้านของความรักกันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่ามีความเหินห่างหรือความรักที่อยู่ไกลๆกัน หรือไม่ก็อยู่ใกล้กันก็ตามนะคะ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ตรงจุดนี้ก็อาจจะมีความอึดอัดบ้างพอสมควรอยู่นะคะ แต่ด้วยความรักที่มีต่อกันนะคะ หรือแม้แต่การช่วยเหลือแบบห่างๆ ก็มีด้วยเช่นกันค่ะ ก็ยังรักกันดี มีความหวังดีให้กันดีอยู่นะคะ มาต่อกันที่มีนาคมค่ะ พอขยับเข้าเดือนมีนาคมนะคะ เดือนนี้ชาวมังกรจะได้ลาภก้อนโตกันค่ะ ที่เห็นก็มีการเซ็นสัญญาหรือมีการซื้อขายอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ เป็นของใหญ่ๆ ราคาแพงๆพอสมควรอยู่นะคะ ต้องบอกไว้เลยค่ะ โชคลาภที่มีเข้ามาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างต้องเสียแลกออกไปนะคะ บางคนก็อาจจะจ่ายเงินเพื่อซื้อเข้ามา บางท่านก็อาจจะขายออกไปเพื่อรับเงินเข้ามาแทนค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ การงานการเงินรายรับรายได้และผลประโยชน์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เดือนนี้รวยค่ะ รวยเลยนะคะ เห็นชัดนะค่ะ พอเข้ามีนานะคะ เราก็มีนาค่ะ ก็ขายนาขายที่ดินนะคะ มีเงินรวยกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ ก็อิจฉานะคะ คนจะรวยช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ก็เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวนี่แหละค่ะ ก็เรื่องของความรักนี่แหละค่ะ เดือนนี้ ออกจะวุ่นวุ่นวายๆอยู่นะคะ ยังไงไงก็ ขอให้ระมัดระวังกันก็แล้วกันค่ะ ชาวมังกรเผาๆกันบ้างนะคะ ขิงก็ราค่ะก็แรงอยู่นะคะ ก็รวมไปถึงคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา แล้วก็คู่เจรจาทางธุรกิจด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าจะจุกจิกกันอยู่นะคะในเดือนนี้นะคะ การต่อรองนั้นต่อรองนี้โอ้ย ขอเพิ่มเงื่อนไขนั้นเพิ่มเงื่อนไขนี้เยอะแยะไปหมดค่ะ แต่ก็เอาเถอะค่ะด้วยอิทธิพลส่งผลมานะคะ การงานอะไรก็ตามนะคะที่ทำอยู่จะมีความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าผลประโยชน์ของตัวคุณจะลดน้อยลงบ้างก็ตามนะคะ บวกลบคูณหารแล้วคุณก็ยังได้เยอะอยู่นะคะ หรือบางเคสบางกรณีชาวมังกรจะเน้นปริมาณเยอะๆเอาไว้ก่อนนะคะ กำไรอาจจะไม่เน้นค่ะ เอาเป็นว่ารวมๆกันแล้วก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ มาต่อกันที่เมษายนนะคะ เข้าเมษายนนะคะ โอ้โห ดวงชะตาพลิกมากเลยนะคะ เมษายนต้องบอกไว้เลยค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากแต่หนหลังนะคะ จะหมดสิ้นลงแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะด้านการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะอู้ฟู่มากเลยค่ะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นรายรับรายได้ผลประโยชน์ได้ดีเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะนะคะ การงานค้าขายหรืองานอะไรก็ตามที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะ เป็นงานที่ต้องมีความสัมพันธ์กับคนเยอะๆนะคะ ได้พบปะผู้คนในสังคมกว้างๆค่ะ ยิ่งจะเกิดผลอย่างชัดเจนเลยนะคะ ชาวมังกรต้องออกเดินทางสู่โลกกว้างค่ะ ไปติดต่อไปเจรจามีความสัมพันธ์ด้วยกับคนภายนอกสังคมนั่นแหละค่ะ ดังนั้นล่ะค่ะจะทำให้เกิดโชคเกิดลาภแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเหล่านั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะได้ลาภจากการเดินทางก็ด้วยเช่นกันนะคะ เมษายนมีการเดินทางบ่อยๆค่ะ สังคมจะเปิดกว้างขึ้นด้วยนะคะ มุ่งหน้าหาเงินหาทองนะคะ มีการวางแผนทำงานใหญ่ๆด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะ ด้านความรักเองก็ดูดีขึ้นมาด้วยเช่นกันค่ะ แค่พูดว่าที่รัก ค้าขา my darling โอ้ย โอนไวมากๆค่ะ พ่อสายเป้ยตัวพ่อเลยนะคะ ความรักหอมหวานมากค่ะ ซึ่งแตกต่างจาก 3 เดือนแรกมากเลยนะคะ ช่วง 3 เดือนแรกนั้นความรักไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ ทุลักทุเลมากค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ มาเข้าสู่พฤษภาคมค่ะ ขยับเข้าสู่พฤษภาคมการงานจะดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นที่รักใคร่ของคู่คนค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็รักใคร่เอ็นดูสนับสนุนและคอยช่วยเหลือนะคะ ให้การผลักดันเป็นอย่างดีค่ะ คู่รักคนรักนะคะ ก็ให้การส่งเสริมด้วยนะคะ การงานธุรกิจก็มีการขยับขยายอย่างก้าวกระโดดค่ะ มีไอเดียมีโครงการริเริ่มอะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดค่ะ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ คนมันมีเงินสักอย่างนะคะ อิจฉาจังเลยค่ะ การเงินการทองจะปรับตัวดีขึ้นอย่างที่บอกไว้นั่นแหละค่ะ ลองไปสังเกตดูนะคะ การลงทุนอะไรก็ตามจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ เป็นผลกำไรตอบกลับมาอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ จะไม่ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ยังไงล่ะคะ ก็พระราหูดาวการเงิน ท่านขยับย้ายมาเป็นทวีโชคแล้วนะคะ ตั้งแต่ 30 มีนาคมแล้ว รายรับจะเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นค่ะ ซึ่งต่างจากช่วงก่อนหน้านี้เลยนะคะ ช่วงปี 64 นะคะ การงานหรือช่องทางการหาเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอสมควรค่ะ แต่ก็ได้มาจากทางละนิดทางละหน่อยนะคะ พอที่จะได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ พอได้อยู่รอดปลอดภัยจากช่วงโควิดเท่านั้นเองค่ะ แต่ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปของปี 65 นะคะ ก็ขอให้ลุยเต็มที่เลยนะคะ อยากค้าก็ได้ค้า อยากขายอะไรก็ได้ขายค่ะ การเงินการทองจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็มีหมายเหตุเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดในช่วงดวงรายเดือนนะคะ มาต่อกันที่มิถุนายนกันค่ะ ขยับเข้าเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ การงานจะดีมากๆค่ะ ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ดีแบบยาวๆตั้งแต่เมษายนไปเลยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ มิถุนายนจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จการงานด้วยนะคะ ไม่ว่าช่วงก่อนหน้านี้หรือช่วงที่ผ่านมาชาวมังกรจะทุ่มเททำอะไรก็ตามนะคะ มาก่อนนะคะ ความสำเร็จต่างๆนานาจะมาโผล่ในเดือนนี้ล่ะค่ะให้เห็นชัดเจนนะคะ อยากได้รถอยากได้บ้าน หรือแม้แต่อยากจะขยับขยายการค้าการขายทำธุรกิจก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ได้ดั่งใจหวังด้วยค่ะ ยิ่งด้วยแล้วนะคะ การเงินเดือนนี้จะถือว่าฮอตมากๆค่ะ ร้อนแรงแบบสุดๆเลยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ มีกี่มือก็ให้รีบกอบรีบโกยให้เยอะๆเลยนะคะ จะทันไม่ทันจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่ของแต่ละบุคคลไปนะคะ บอกโอกาสดีๆให้แล้วเตรียมตัวไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนด้านของความรักนะคะ ถือว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้งหรอกนะคะ เดี๋ยวความรักนะคะ ฝากไว้ก่อนแค่นี้ เดี๋ยวจะมาบอกเชิงลึกรายละเอียดในดวงรายเดือนกันนะคะ ชาวมังกรคะปี 65 พยายามสานสัมพันธ์ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ พยายามมี connection ให้เยอะๆค่ะ สร้างเครือข่ายสร้างสายป่านทางสังคม เพื่อนฝูงของตัวเองเอาไว้ให้มากๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณจะรวยจากช่องทางเหล่านั้น โอกาสดีๆมากมายจะเข้ามาจากช่องทางเหล่านั้นละค่ะ ขอให้โชคดีประสบผลสำเร็จทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมังกรที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุข แล้วเรามาเจอกันใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน